Honda HR-V 1.8e VTEC Gear Auto ปี 2016 โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 459,000 บาทเท่านั้นค่ะ เป็นรถ SUV ที่น่าใช้มาก ๆ เลยค่ะ สภาพดีสุด ๆ เลยค่ะ มือแรกสภาพป้ายแดง ภายในสปอร์ตเป็นเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้า กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบ Central Lock Push Start Air Digital เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD กล้องส่องถอยฟรีดาวน์ส่ง 9,000 บาท คนซื้อได้รับรวมอยู่ที่ 18,000 บาทขึ้นไป ด้านหลังก็กว้างนะคะ เบาะหลังสามารถพับได้สะดวกสบายในการขนของมาก ๆ เลยค่ะ กว้างสุด ๆ เลยค่ะ คนนั่งด้านหลังก็นั่งสบายมาก ๆ เลยค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ มาทดลองขับดูได้นะคะ รถสภาพดีจริง ๆ พร้อมใช้งานเลยค่ะ เครื่องยนต์ 1,800 ซีซีเบนซินค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID มี at sign นำหน้า SIMP10 พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ